โครงการร้อยรักตำบลท่าตอน อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ มอบต้นกล้าและเมล็ดพันธุ์ผักให้ราษฎรนำไปปลูกไว้บริโภคเองและแบ่งปันสู้ภัยโควิด สิบเก้า ค่ะ นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานมอบต้นกล้าพร้อมปลูก เมล็ดพันธุ์ผักพร้อมเพาะ ตามโครงการอยู่บ้านปลูกผักแบ่งปัน แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านในพื้นที่อำเภอแม่อาย เพื่อนำไปมอบให้กับกลุ่มผู้ว่างงาน ผู้ที่เดินทางกลับภูมิลำเนาและผู้ที่อาศัยอยู่เดิม ที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ได้นำไปเพาะปลูกโดยได้รับการสนับสนุนจากโครงการร้อยใจรัก ทั้งต้นกล้าและเมล็ดพันธุ์ผักจำนวน สามหมื่นห้าพัน ต้น นอกจากนี้ชาวบ้านยังได้แบ่งปันข้าวสารพันธุ์อีโตจำนวน หนึ่งร้อย กระสอบ รวม หนึ่งพัน กิโลกรัม ผักที่พี่น้องชนเผ่าในพื้นที่โครงการร้อยใจรักปลูกเพื่อบริโภคในครัวเรือน นำไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อื่น และผู้ประกอบการโรงสีข้าวในพื้นที่ ยังได้มอบข้าวสารจำนวน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นำไปมอบให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบต่อไปค่ะ